นี่ฮาวกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหล่าชื่อมีคำศัพท์เรื่องใหม่มาบอกเด็กๆด้วยค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องประเทศค่ะคำศัพท์คำว่าประเทศนะคะ พูดเป็นภาษาจีนว่ากัวจา กัวจาประเทศค่ะคำศัพท์บทนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าประเทศต่างๆ พูดเป็นภาษาจีนยังไงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นประเทศลาวนะคะ พูดเป็นภาษาจีนยังไง ประเทศเวียดนามนะคะ พูดเป็นภาษาจีนยังไงค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ
คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า 泰国泰国泰国ประเทศไทยค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าจงกัว จงกัว จงกัว ประเทศจีนค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าจื้อ本จื้อ本จื้อ本ประเทศญี่ปุ่นค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ประเทศเกาหลีใต้นะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าหานกัว หานกัว หานกัว ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือฮ่องกงค่ะ ฮ่องกงนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเชียงกัง เชียงกัง เชียงกัง ฮ่องกงค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศอังกฤษค่ะ อังกฤษนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่ายิงกัว ยิงกัว ยิงกัว ประเทศอังกฤษค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า美国美国美国ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือไต้หวันค่ะ ไต้หวันนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าไถวัน ไถวัน ไถวัน ไต้หวันค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศบรูไนค่ะ บรูไนนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเหวินไหล เหวินไหล เหวินไหล บรูไนค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าหลาววอ หลาววอ หลาววอ ประเทศลาวค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศเวียดนามค่ะ เวียดนามนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า 越南越南越南ประเทศเวียดนามค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศพม่าค่ะ พม่านะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเหมียนเตี้ยนเหมียนเตี้ยนเหมียนเตี้ยน พม่าค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเทศกัมพูชาค่ะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเจียนผูจ่ายเจียนผูจ่ายเจียนผูจ่ายประเทศกัมพูชาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์บทนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆที่เหล่าชีเคยสอนด้วยนะคะ แล้วเรานะคะจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าชีขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายเจเจียน